สวัสดีครับ FC เราก็มารับ รถ นะ คันนี้นะ FC มาขับตามมาเลยครับ ฮะ อ๋อ มันซื้อของอยู่ร้านค้า ครับจังน้อยนี่แหละประมาณ สักเกือบกิโลอยู่ เดี๋ยวถ่าก่อนจังน้อย อันนี้ก็มีของชิ้นใหญ่มาส่งใน FC ซึ่งตอนแรกน่าจะ ผมคิดว่าเป็นรถเทรลเลอร์เนาะแต่ว่าเพิ่นขนย้ายนะ ของใส่รถ6ล้อแล้วใน FC ก็เลยเป็นรถ6ล้อมาส่งนะ ก็มีของมาเซอร์ไพรส์เด็กๆนะท่านผู้ชม นะครับ ของมาเซอร์ไพรส์เด็กๆเดี๋ยวรอเพิ่นซื้อของ อยู่เนาะ ก็ต้องขอขอบคุณเนาะบริษัท ขนส่งนะต่อโชคนะ มีของที่มาส่งถึงทีมงานเรานะ FC โอ้โห โอ้โหเหล็กหนาเลย มาจากกรุงเทพนะ FC ส่งมาจากกรุงเทพ เหล็กอย่างหนานะท่านผู้ชม เหล็กหนามาก โคตรหนาเลย โอ้ยเชื่อมน่าจะดีน่าดูนะ FC นะ น่าจะดีน่าดูนะ โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่นะ FC ป้า เดี๋ยวเราพาเขาไปทาง ลัดนะ FC มีเหล็กใน FC เหล็ก ทั้งหมด30เส้น แล้วก็สังกะสี นะ FC สังกะสี แล้วก็มี บันไดด้วยนะเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนไปส่งเรา นะครับ FC ซึ่ง ก็ต้องขอขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีนะที่ส่งเหล็กมาจากกรุงเทพนะ เดี๋ยวเราค่อยไปแจ้งพร้อมกันตรงโน้นเนาะว่ามาจากใคร นะครับ โอ้เจอยายนาง โอ้ยายนางปั่นจักรยานเอาฟืน FC เมื่อกี้เจอยายนางนะ ยายนางจะปั่นจักรยานไปเก็บฟืนนะพี่น้อง เลี้ยวมาแล้ว FC ทุกท่าน มาแล้วพี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ย เลี้ยวได้หรือเปล่าตรงนี้ เพราะตรงนี้ทางมันค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวนิดนึงนะ FC ได้อยู่เนาะ ได้อยู่ ถ้าเป็นรถพ่วงไม่แน่นะ FC อาจจะไม่ได้ตรงนี้ เพราะตรงนี้มันเลี้ยวหักศอก ตรงนี้มันเลี้ยวหักศอกนิดนึง น่าจะได้อยู่ เลี้ยวได้อยู่เนาะ โอ้ ได้สบาย โอ้ สบายสบายนะ FC รอนะ FC ทีมงานเราก็รอนะ ทีมงานเราก็รอเนาะ นะครับ
โอ้ ตีไฟกระพริบรอเลย เดี๋ยวเรา
ฮะ อ่ะ โอเคนะ FC หจก. ต่อโชคขนส่งนะพี่น้อง นะ ท่านเมตตามาส่งนะ ของให้เรานะ FC โอ้ อ่ะ ครับผม
ครับผม
ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ครับ
อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเนาะ
ไม่มีครับ มีโอนมาเรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้ ขอบคุณมากๆ ครับผม นี่
เรียบร้อยก็มา
โอ้โห พี่น้อง ขนลุกเลยนะ เดี๋ยวหาขากล้องก่อน นี่เลย FC
ไม่มี ไม่มี ครับผม เอาไว้ทางไหนล่ะ เอาไว้
ฮะ
ข้างนั้นบ่
แถวนี้ก็ได้นี่ หาไม้หาอะไรมารองนะครับ ต่อโชคขนส่ง พี่น้อง ขอบคุณที่เมตตาทีมงานเรามาส่งให้ถึงที่เนาะ โดยปกติเพิ่นก็ไม่ได้มาส่งแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นก็ใจดีนะครับ แต่ว่าเป็นเหล็กหนามากเลย โอ้ เหล็กอย่างหนาเลยเนาะ เหล็กอย่างละ 10 นะ FC หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ผมไม่เคยเห็นเหล็กหนานะพี่น้อง เท่าที่ทำบ้านมาไม่เคยได้ทำเหล็กหนาขนาดนี้ นี่ถือว่าเป็นเหล็กหนานะครับ แล้วก็มีสังกะสีนะ FC สังกะสีโน่นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ ผู้ใหญ่ใจดีนะ เฮียปิงเนาะนะครับ เดี๋ยวเราค่อยพูดทีเดียว
เฮียปิง
เดี๋ยวเราค่อยพูดทีเดียวเลยนะ
ต่อเลย ได้แล้วครับ
เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยเพิ่นยกนะ ไป เดี๋ยวช่วยเพิ่นยกไป ไป เดี๋ยวช่วยเพิ่นยกไป
ท่านก็คนละไม้คนละมือ
อ๋อเพิ่นจะยกใส่ตรงโน้นเนาะ
ล่าสุด มาส่งเราแล้ว ขนส่ง
เดี๋ยวช่วยเพิ่นยกหน่อยสิ
ต่อโชคขนส่ง
อ่ะ
ส่งเหล็กส่งสังกะสี
โอเคเลย โอ้เหล็กหนามากเลยนะ
โอ้ของดีเลยอ่ะ
หนานะ
สุดยอด
ยังหนาเชื่อมสบายเลยนี่
นะเหรอ
หนาดิ ไปดูดิ เราทำบ้านเรายังไม่เคยเชื่อมเหล็กหนาขนาดนี้เลยนะนี่
ไปไหม
<laughs> หนาขนาดนี้เชื่อมไม่ต้องกลัวนี่ นี่ทะลุรุ่นนี้นะเอายกไปทั้งแผงเลยพี่เบาแล้ว
เฮ้ยนี่ก่อน
ฮะ
นี่ก่อน
เอาอันที่มันอยู่ข้างล่าง ไหวเปล่า ไหวไหม
ไปไหม
ทำไมไม่ใส่ถุงมือ
โอ้โห
เด้อลบเพื่อนเด้อ
หนักมากเลย เอียงนี่ยัง
โอ้โห
นี่เราใช้หมดก็คนกลับเนาะคนกลับนะครับผม
อันนี้ถ้าเกิดเรา
อันนี้คือที่ลงของก่อน
ลงมาลงของไว้นี่ก่อน
ก็มา
อาจารย์อันนี้อะไร
กว่าเติงเสละโวดูเบกอะไร
เอาของใน
ไม่ต้องละโว อันนี้ก็เอาสังกะสีลงนะ FC โอ้โห พอดีเลยเนาะ3 เมตรพอดีเลย นะ ยังนะ ไปยกเรา ทีละ10ไหวไหม
ยกที่บ่ มาเดี๋ยวนี้ไหนนะ
จะทำยังไงอะ ต้องหาอะไรมันแง่งงี้
เจ้ากันดิ
แบบนี้บ่ มันใดก็แม่นบ่ โอ้ต้องเอาไป
เดี๋ยวปล่อยขนาดนี้
เอ้ย ฮะ
เดี๋ยวหันข้างเข้าข้างก่อนเข้าข้าง
เอา
ระวังมือ
ระวังมือนะ
ได้อยู่
อ๋อจะไปทำไม่เลย ทำไม่เลย มันไม่เที่ยวไป
โอ้เยอะเลย
เอาไว้มันบ่ถึงน้ำป่ะพี่
ฮะเดี๋ยวหาผ้าใบคลุมเอา มันเป็นยังว่างไว้ก่อนชั่วคราวก่อน
อ่ะพี่วางเลยพี่วางเลยพี่วางเลยเดี๋ยวมาไล่ให้ วางเลย
โอ้แจ๋วเลย นี่นะ FC ต่อโชคขนส่ง โอ้โหสุดยอดเลย อ่ะโกเลย
เอาแบบไหนแบบข้างนี้แบบ
เดี๋ยวเราไปข้างง่ายกว่า
อ่ะ
ถอยหลังหนึ่ง
ไหวเปล่า
โอ้โห
ไหวไหม
ไหวอยู่
โอ้ โอ้ เอื้อ
ถ้าผมขนเนี่ยผมขนทั้งวัน
เหรอ ทีละแผ่นใช่ไหม
ที่ลงของก่อนอันนี้ไงเนี่ย
<laughs>
โอเค
โอ้โหหนักเว้ย
เดี๋ยว โอเคครับทีนี้ก็ เอาไปแค่นี้ก่อน
ยัง ฮะ
ก่อนบางคนก่อนบางคน